สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดูดวงอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้เป็นคลิปทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม และสำหรับท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ก็สามารถที่จะดูรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดูดวงเกี่ยวกับการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อาจารย์รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องอาจารย์หนึ่งพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายหรือคลิปใหม่ๆ ที่อาจารย์ลงไว้นะคะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ อาจารย์ขอแจ้งนะคะ ว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อย่านำคำทำนายไปใช้ในการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องที่เตือนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คำทำนายเป็นเพียงให้ท่านนำไปวางแผนและปรับใช้ ขอให้ทุกท่านรับแต่สิ่งดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ท่านระมัดระวัง การทำนายเป็นแค่ส่วนหนึ่งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อยู่ที่การกระทำของตัวบุคคลเอง ทำดีได้ดีนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกท่านทำแต่ความดีค่ะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งตัวคุณเป็นเช่นไรนะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดเหรียญ The Seven of Pentacles นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้า เป็นช่วงที่คุณรู้สึกอยากจะพักจากสิ่งต่างๆ ที่ทำอยู่เอาไว้ชั่วคราวนะคะ เหมือนพอเริ่มหายเหนื่อยก็จะลงมือทำงานต่อเนาะ หากในช่วงนี้ที่ผ่านมาคุณพยายามลงแรงทำอะไรสักอย่าง จะเริ่มเห็นผลอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป อาจจะยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็เริ่มมีเค้ารางความสำเร็จให้เห็นอยู่บ้างเนาะ ในเรื่องของการงานอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆ ไม่ค่อยมีไฟในการทำงานเท่าไหร่นัก ระวังทำงานล่าช้าเกินกว่ากำหนดด้วยนะคะ การเงินถือว่าค่อนข้างดี เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีความคิดอยากจะขยับขยายฐานะทางการเงินให้ดีขึ้นนะคะ ความรักในช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสดชื่นเนาะ หากไปชอบใครอยู่ก็ยังต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ ถึงจะพอมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ ต่อมามาพูดถึงไพ่ใบที่สองของคุณกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่สองของคุณคือสถานการณ์ในช่วงนี้คือสิ่งที่เข้ามากระทบกับคุณนะคะ คุณได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไอ้เก้าไม้เท้านะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะเป็นช่วงขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณเนาะ อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจหรือว่าถูกจับผิดเนาะ คุณจะมีความกดดันในเรื่องการงาน คุณอาจจะโดนจำกัดการที่จะทำสิ่งต่างๆ มีความรู้สึกว่าถูกควบคุมจากผู้มีอิทธิพลสูงกว่าเนาะ มีปัญหาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือว่าคนใกล้ชิดอาจจะทำท่าทีหงุดหงิดใส่คุณก็ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่คุณทำได้ในช่วงนี้ควรอยู่นิ่งๆไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งใจร้อนแล้วก็พยายามจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ควรควบคุมอารมณ์เอาไว้ด้วยเนาะ รวมถึงแสดงจุดยืนของตัวเองให้ชัดเจน เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบคุณมากจนเกินไปนะคะ ต่อมาใบที่สาม อนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะ คุณได้ไพ่ Temperance นะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ในชีวิตช่วงนี้ แล้วก็มีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรๆให้ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องงานอาจจะเริ่มคิดว่าอยากได้งานที่ก้าวหน้า ก้าวหน้ากว่าเดิมเนาะ หรือได้ค่าตอบแทนที่ดีกว่างานเดิมที่ทำอยู่นะคะ หากว่าคุณทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่างานที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ ก็เหมาะสำหรับคุณ เพราะว่าคุณชอบงานอะไรที่ไม่ซ้ำซากจำเจเนาะ สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ ก็คือการควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้คุณระวังความขัดแย้งกับเจ้านายหรือว่าคนที่ทำงานไปด้วยเนาะ อาจจะเบื่อหน่าย เพราะเอาใจเจ้านายไม่ถูกหรือว่าเจ้านายอารมณ์แปรปรวนมากกว่าปกตินะคะ ไพ่ต่อไปไพ่ใบที่สี่ความเป็นอยู่ที่ผ่านมาของคุณ คุณได้ไพ่แปดเหรียญ อาจารย์มองว่าในอดีตนะคะ คุณเริ่มมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนาะ หรือว่ามีความขยับขยายเกี่ยวกับทางด้านการเงินของคุณโดยพื้นฐานแล้วคุณมีคนเป็นคนสวรรค์ ชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่เสมอ รวมถึงอาจจะมีทักษะบางอย่างสามารถพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเนาะ ทำให้คุณมีเงินได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คนที่ทำงานประจำอาจจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆในที่ทำงานนะคะ แต่ก็ราบรื่นดีเนาะ ส่วนคนทำธุรกิจของตัวเองจะเริ่มมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น กิจการมีกำไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาไพ่ใบที่ห้านะคะ สิ่งที่ผ่านมาในอดีตเนาะ คุณได้ไพ่ The World ในส่วนของลูกน้องหรือบริวารในส่วนที่สิ่งที่ผ่านมาในอดีตนะคะ อาจารย์มองว่าอดีตคุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน ทั้งที่คุณเต็มใจและก็ไม่เต็มใจก็ตามเนาะ หากอยู่ในสายงานมานานก็จะมีแนวโน้มว่าจะมีความประสบผลสำเร็จไปสู่จุดที่คาดหวังเอาไว้ได้ดีในที่สุดนะคะ แต่หากยังไม่มีประสบการณ์มากนัก ควรที่จะหาความรู้เพิ่มเติมก็จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในสายงานได้เร็วขึ้น คนที่เป็นเจ้าของกิจการควรใจเย็นๆให้มากกว่า ให้มากในช่วงนี้นะคะ อย่าดุลูกน้องแบบไร้เหตุผลเนาะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบที่หกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่ The Hangman อาจารย์มองว่าคุณมีเค้ารางของ เอ่อ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงาน หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเครียดกับภาวะที่เป็นอยู่ในเรื่องการงานนะคะ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณเป็นอย่างมากในระยะนี้ การเงินระวังเรื่องเสียเงิน หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะของหายระวัง อย่าเพิ่งตกลงค้ำประกันให้ใครในช่วงนี้ เพราะอาจจะมีปัญหากันทีหลังนะคะ ความรักระวัง การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ต่อมาไพ่ใบต่อมานะคะ ใบที่เจ็ดแนวทางการแก้ไขปัญหา คุณได้ไพ่สิบดาบนะคะ อาจารย์มองว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ หากมีปัญหาเกิดขึ้น คุณจะมีความรู้สึกหมดแรงที่จะต่อสู้ และก็พยายามทำอะไรในช่วงนี้เนาะ คือไม่ลงมือทำอะไรแล้วเอาแต่คร่ำครวญปล่อยให้ปัญหามันเกิดขึ้นโดยไม่ยอมลงมือที่จะแก้ไขนะคะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าปัญหามันหนักเกินกว่าที่คุณจะรับมือได้เนาะ แต่การพยายามทำอะไรสักอย่างก็ดีกว่าการนอนรอให้ปัญหามันทิ่มแทงจนคุณรู้สึกหดหู่ไปมากกว่านี้นะคะ อาจารย์อยากให้คุณมีสติอย่าคิดอะไรในแง่ร้ายมันอาจจะเป็นช่วงเลวร้ายที่สุดแต่มันก็จะไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้แล้วเนาะ ต่อมาไพ่ใบที่แปดคนที่อยู่รอบๆตัวหรือว่าเพื่อนครอบครัวของคุณนะคะ คุณได้ไพ่หกเหรียญนะคะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างเป็นมิตรกับตัวคุณพอสมควร อาจให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆ ตั้งแต่เรื่องงานจนกระทั่งข้อคิดในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ รวมไปถึงตัวคุณเองก็จะชอบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกันเนาะ การเงินในช่วงนี้มีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ ซึ่งหากคุณมีปัญหาติดขัดทางด้านการเงินก็จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือคุณเนาะ ต่อมาไพ่ใบต่อมานะคะ ความคิดภายในใจหรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณได้ราชินีถือไม้เท้า The King of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าคุณมีความมุ่งหวังและความตั้งใจที่จะทำอะไรให้สำเร็จตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเองมีพลังล้นเหลือที่จะทำสิ่งต่างๆมากมายเนาะ ข้อเสียของคุณอาจจะเป็นเพราะคุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์และอาจเปลี่ยนแปลงความคิดได้ตลอดเวลาเรียกได้ง่ายว่ามีโครงการจะทำอะไรเต็มไปหมดเนาะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ลงมือทำสักอย่างเพราะว่าคนเป็นคนเปลี่ยนใจง่ายหากคุณมีความอดทนแล้วก็ใจเย็นมากกว่านี้จะช่วยให้สามารถทำอะไรได้นานแล้วก็ทำไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอนจ้า ต่อมานะคะใบที่สิบนะคะเป็นไพ่บทสรุปของคุณ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญ The Ace of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่า ช่วงระยะนี้คุณจะมีความสุขสนุกสนานกับชีวิตนะคะ เป็นช่วงที่คุณพึงพอใจกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่เป็นอยู่เนาะ คุณจะมั่นคงในตัวเองมากขึ้น มีความกล้าแสดงออกในเรื่องของความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณมีความโดดเด่น และก็ดูมีเสน่ห์น่าเข้าใกล้ มีโอกาสได้รับโชคลาภทางการเงิน ได้รับโบนัส มีเงินปันผลหรืออาจจะได้รับของมีค่าจากคนรู้จักนะคะ โดยรวมแล้วเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหาติดขัด มีคนให้ความช่วยเหลือการเงินคุณอยู่นะคะ ในเรื่องความรักมีโอกาสที่จะเจอใครเข้ามาเริ่มต้นพูดคุยกันมีความสนุกสนาน ในการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นรวมไปถึงอีกฝ่ายจะเอาอกเอาใจของคุณเป็นอย่างดีนะคะ อาจารย์ขอจบการทำนายไพ่ยิปซีไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ในนามของผู้จัดทำได้ทำการทำนายตามตำราและบูรพาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะ คำทำนายอาจไม่ละเอียดเจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เน้นเฉพาะเนื้อหาหลักของไพ่นะคะ ทุกคำทำนายขอให้ท่านพิจารณาไตร่ตรอง ให้น้อมรับแต่คำทำนายดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าให้คำทำนายทายทักนี้เป็นนายของท่านนะคะ ทุกอย่างสามารถป้องปราม ผ่อนหนักเป็นเบาได้อยู่ที่ตัวท่านเองนะคะ บุญที่ทำจะเปลี่ยนเส้นทางกรรมของท่านได้นะคะ หากคำทำนายข้างต้นล่วงเกินท่านด้วยมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม และอติอคติใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา จงช่วยอำนวยอวยชัยให้ท่านมีสติปัญญาปราศจากโรคภัยด้วยเทอญ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังอาจารย์มาจนจบคลิปนี้นะคะ หากชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ